สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปวันนี้ก็ต้องว่ากันถึงเบื้องหลังฟุตบอลโลกการกุศล FA Community Shield ของอังกฤษ รูดม่านเปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาแข่งขันกันตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์โดยวันศุกร์นั้นแชมป์เก่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธตี 2นะครับแล้วคุณผู้ชมก็จะได้ติดตามชมแต่ว่าเบื้องหลังที่มันเกิดขึ้น ถามว่าอุ่นเครื่องไหมจริงจังไหม ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ 100% ก็จริงแต่วิธีการเล่นมันพอจะบอกอะไรได้ บางจุดที่ เราต้องมาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับว่าลิเวอร์พูลเป็นอย่างไรคริสตัลพาเลซเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่เราได้เห็น ใครได้ชมทาง Monomax ตลอดทั้งเกมก็คอมเมนต์กันได้ทั้งเรื่องของแอปพลิเคชัน Monomax นะครับรวมทั้งทีมมุมยาอย่างคุณสาธิตหรือว่าคุณจุนฉุยสมศักดิ์อะไรก็ว่าไปก็เม้นต์กันเข้ามาได้นะครับอย่างสุภาพนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้มีแต่เรื่อง ลิเวอร์พูลแพ้จุดโทษคริสตัลพาเลซคว้าโล่ไปครอง สนับสนุนโดย Suzuki แคมเปญสำหรับผู้ประกอบการตัวจริงตอบโจทย์กลุ่มโลจิสติกแฟรนไชส์และสตาร์ทอัพ Suzuki Carry Drive Your Dream เคียงคู่ทุกธุรกิจรับส่วนลดพิเศษสูงสุด 30,000 บาท พร้อมผ่อนเพียงวันละ 222 บาท รับข้อเสนอสุดคุ้มได้แล้ววันนี้ถึง 30 กันยายน 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki วันนี้ผมก็ไปนั่งที่สตูดิโอของ Monomax นะครับเป็นการ build up preview ก่อนเกม Community Shield ระหว่าง ลิเวอร์พูลกับ Crystal Palace นะครับก็ทางเจ๊ดำบอบูนะครับที่ Mono 29นะครับก็เป็นสตูดิโอก็เหมือนกับเริ่มซ้อมๆก่อนที่จะเปิดฤดูกาลในตี 2วันศุกร์นี้นะครับก็เป็นบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมนะครับก็เรื่องของการทำงานก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะครับกับฤดูกาลใหม่ซึ่ง เป็นฤดูกาลที่หลายต่อหลายทีมซื้อนักเตะมาเสริมนะครับแล้วก็ตื่นเต้นกับ ฟุตบอลอังกฤษที่ ถือว่าเป็นฟุตบอลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับทั้งในบ้านเราอาเซียนเอเชียแล้วก็ไปทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่จะไปว่าเบื้องหลังของคู่ลิเวอร์พูลแพ้เสมอในเวลานะ 2-2 แต่ว่าแพ้จุดโทษคริสตัลพาเลซ มีอะไรที่น่าสนใจที่เราต้องมาวิเคราะห์กันนะครับถือว่า จะบอกว่าไม่พร้อมไม่ได้แล้วนะวันศุกร์นี้ทั้งสองฝั่งทั้งพาเลซแล้วก็ลิเวอร์พูลคงจะต้อง เปิดฉากกับเกมแรกในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ อย่าลืม CBD Partner ของช่อง JK Jackie Channel เรามีชุดโปรโมชั่น CBD ครับเมื่อสั่งซื้อ CBD แคปซูลสูตรกลางคืน1กล่องรับฟรีนะครับ gummy 1ซองแบบใดก็ได้ 1,290 บาทแล้วก็ CBD Oil สูตรทุกเวลา2ขวดรับฟรี gummy 1ซองแบบใดก็ได้ 2,590 บาท สั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลได้ที่ LINE @DipJackie นั่นเอง เบื้องหลังชิงโล่นะครับจะเป็นโล่ขัดลาภหรือเปล่านั่นก็เรื่องหนึ่งนะครับแต่มาดูผังผู้เล่นเอาคริสตัลพาเลซเนี่ย เขาจัดตัวนะครับรูปแบบการเล่นเหมือนนัดที่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยใน FA คัพได้แชมป์ FA คัพเมื่อเดือนพฤษภาคมแทบไม่มีเปลี่ยนเลยดีน เฮนเดอร์สันผู้รักษาประตู3เซนเตอร์แบ็กริชาร์ดนะครับลาคัวสนะครับแล้วก็มาร์คเกฮีวิงแบ็กสองข้างมุนยอสทางขวาทางซ้ายก็เป็นมิเชลมิดฟิลด์คู่กลางอดัมวอร์ตันและทีมชาติญี่ปุ่นอย่างไดจิคามาดะ แล้วก็ตัวรุก3คนเอเซ่ ซาแล้วก็มาเตต้า ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยแหละครับ คือจริงๆเสมอกับคริสตัลพาเลซ 1-1 เมื่อนัดสุดท้ายของฤดูกาล ตัวผู้เล่นปรับเปลี่ยน กลายเป็นทีมของอาร์เนอ สล็อตเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ผู้รักษาประตูยังคงเดิมครับเป็นเบเกอร์แต่ว่า back four เนี่ยแบ็กซ้ายแบ็กขวาฟริมปงกับเคอร์เคสตัวใหม่ ต้องมายืนลายรับกับโกนาเต้และฟันไดมิดฟิลด์คู่กลาง เนื่องจากว่ากาเฟนแบกภรรยากำลังจะคลอดก็เลยไม่ได้มาร่วมการแข่งขันชิงโล่ก็เป็น สวอสไลกับเคอร์ติสโจนยืนด้วยกัน แล้วก็ เบอร์ 10 ก็เวสนะครับ ซ้ายกักโป้ข้างบนเป็นเอกิติเก้และซาร่าทางขวานะครับ แน่นอน เปิดตัวได้แค่4นาทีนะครับเกมนี้เนี่ยมันก็ ต้องบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งมันมีการเขาเรียกว่าระลึกไว้อะไรให้กับดิโก้โชต้าโดยทางนายกสมาคมฟุตบอลอังกฤษซึ่งเป็นสุภาพสตรีครับเดบบี้ฮิวอิต รวมทั้งซิปพาริช เจ้าของไม่ใช่เจ้าของก็ประธานสโมสรพาเลซแล้วก็อีลัสซึ่งเป็น ตำนานศูนย์หน้าดาวยิงของลิเวอร์พูลครับไว้อะไรให้กับโชต้าแล้วก็เล่นไปได้4นาทีเอกิติเก้เปิดตัวอย่างสวยงามกับการเล่นหน้าลายเกมรับคริสตัลพาเลซ นะครับกับเวียสแล้วก็เอกิติเก้ พลิกบอลเข้าใน หน้าลายแล้วก็ปั่นยิงนะครับยิงเสียบมุมเข้าไปคมกริบเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการประสานงานที่ ทุกคนอยากเห็นกับการซื้อนักเตะใหม่มาแต่ว่านั่นก็คือชุดบุกนะครับ คราวนี้ เล่นไปเนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ ก็คือ การเล่นเกมรับของลิเวอร์พูลนะครับโดนสวนกลับมาเนี่ยเพราะลิเวอร์พูลดันลายสูงและคริสตัลพาเลซเนี่ยเขาเล่นอยู่แดน2พอนะครับแย่งได้ก็ได้แย่งไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เขายืนกันแน่นเต็มพื้นที่เพราะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่พอลิเวอร์พูลเสียบอลเนี่ยมันทะลุขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่การเสียจุดโทษโดย ฟันไดนะครับไปเตะซาครับนี่เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่อยากจะพูดถึงนะครับแล้วก็รวมทั้งพูดรวมไปเลยนะครับผมบอกว่าเกมรับน่าเป็นห่วงลายรับ4คนในครึ่งหลังเสียลูก2เท่าเนี่ยจังหวะที่ฟันได จริงๆกักโปเสียบอลก่อนแล้วบอลถึงวาตันแทงกันลุยกับซาฟันไดเช็คล้ำหน้าโกนาเต้ไม่ไปแบ็คสองข้างก็ยังยืนห้อยๆกันอยู่ ก็กลายเป็น ซาหลุดเดี่ยว เข้าไปยิงอันนั้นก็คือลูก2เท่านะครับ เจาะจุดนี้ต้องพูดเลยว่าเกมรับลาย back four เนี่ยก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะโอเคแหละแต่ก็ได้เห็นแล้วล่ะว่า มันต้องเล่นด้วยกันบ่อยๆอันนี้ก็ว่ากันไปเรื่องนั้นก็เรื่องหนึ่ง แต่ลูก 2 เท่าเนี่ย ขอไปครับลูก 2-1 ก่อนหน้านี้ในครึ่งแรกเนี่ยเป็นเรื่องของฟริมปงยิงนาที 20 20.20.20 20 นาที กับ 20 วินาทีนะก็บังเอิญเลยแหมตัวเลขมันเป๊ะเลยครับเป็นลูก 2-1 นะถ้าลูกเป็นลูก 2-0 จะดีมากเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการ อุทิศให้กับเดียโก้โชต้าไปเลยนะครับอันนี้เป็น 2 จุดที่ได้พูดถึงนะครับแล้วก็เกมรับ และสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมคือคริสตัลพาเลซกับการเล่นตามแท็กติกตัวเอง นะครับพวกเขาเล่นครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยไม่ได้มีความต่างกันคือเขาเล่นเหมือนเดิมเล่นแดน2เป็นหลักคือเขาจะเล่นตั้งแต่กลางสนามลงไปแล้วเวลารับก็จะเป็น5-4-1 5-4-1 เนี่ยคือเต็มพื้นที่เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนเล่นเข้ามาในโซนรับของพวกเขาพอเล่นเข้ามาเนี่ย ถ้าเสียบอล เร็วทันทีเขามีวิธีการของกลาสเนอร์นั้นชัวร์อยู่แล้วเป็นแบบนี้เพียงแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยมันเหมือนเริ่มอ่อนแรงลงพอเริ่มอ่อนแรงลงการไล่แย่งบอลมันก็จะเรียกว่าทำได้ยากกว่าครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกจริงพาเลซโอ้ลุมลิเวอร์พูลเหมือนครึ่งหลังแล้วครับเพียงแต่ว่าลิเวอร์พูลนั้นยังฟิตอยู่นี่พอเริ่มอ่อนแรงเนี่ยการแย่งบอลอะไรมันก็ยากลงนะครับเล่นเขาเรียกไม่ใช่ยากลงคือแย่งได้ยากขึ้นกลายเป็นพาเลซเนี่ยมักจะได้บอลและพอได้บอลก็จะโจมตีโยนหยอดไปหลังลายบ้างอะไรบ้างแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจังหวะที่กักโป้เสียบอลเนี่ยนะครับมันก็ถึงวาตันนะครับวาตันก็แทงที่เมื่อกี้พูดไปแล้วเพราะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องชื่นชมคริสตัลพาเลซแล้วก็โอลิเวอร์กาสเนอร์เนี่ยปี 2022 พาแฟรงก์เฟิร์ตเป็นแชมป์ยูโรปาลีกนะครับ เพราะแฟรงก์เฟิร์ตเป็นแชมป์ยูโรปาลีกแล้วก็เมื่อเดือนพฤษภาพาคริสตัลพาเลซเป็นแชมป์ FA ครับ อันนี้คือสิ่งที่ต้องยอมรับว่ากาสเนอร์ วางแท็กติกการเล่นให้กับพาเลซได้ยอดเยี่ยมจริงๆอันนี้ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับชื่นชมมากๆนะฮะเพราะนั้นสิ่งที่อยากจะพูดถึงก็คงจะเป็นเรื่อง squad ใหม่ของอาร์เนอ สล็อตเองก็เปิดใจนะก็ไปพร้อมๆกันเขาก็รู้สึกผิดหวังที่ไม่ชนะในเกมนะแต่จริงๆมันก็เสมอแหละ2เท่าแต่เสมอก็ดูไม่ดีนะ แล้วก็เขายอมรับเลยว่า25 ทีแรกลิเวอร์พูลเล่นได้หวือหวาจัดจ้านมากแต่หลังนั้นเกมก็ ทรงๆนะครับแล้วเกมรับเขาก็ยอมรับว่ามีปัญหานะครับเพราะสิ่งหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ผมได้จากเกมนี้หนึ่งสมดุลของทีมเนี่ยอันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว ข้างหน้าชัดเจน ด้วยรูปแบบที่มีเบอร์10อย่างเวียสซึ่งโดดเด่นมากๆในเกมลงมารับลงมาจ่ายกลายเป็นเบอร์10เป็น playmaker ซึ่งก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีแหละเพราะมันทำให้ปีกสองข้างลิเวอร์พูลที่เป็นจุดเด่นทั้งกักโปเองหรือซาร่ามันค่อยๆหายไปจากเกม เหมือนมีส่วนร่วมน้อยนะครับมีส่วนร่วมน้อยแบ็กสองข้างก็ยังเติมได้ไม่ชัด นะครับ ยังเติมได้ไม่ค่อยชัดนี่ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วต้องยอมรับว่าพาเลซเนี่ยเขาเล่นในแดนตัวเองเนี่ยได้แน่น mark คู่ ซาร่าทำอะไรได้ยากฟิมปงก็แทบจะไม่ได้มีโอกาสพลิกบอล เคอร์เคสเองก็เหมือนกันก็มันจะเป็นจังหวะแบบเนี้ยที่ ถือว่า พอสมดุลของทีมมันเปลี่ยนเนี่ย นักเตะหลายคนอ่ะฟิมปงใหม่ เคอร์เคสใหม่ใหม่ก็ต้องมาเล่นกับไลน์แบ็ก4คนนี่ก็คือใหม่ มิดฟิลด์คู่กลางอ่ะไม่มีกาเฟนแบกก็ต้องปรับใช้ สบอสไลน์มายืนกับโจนผมว่านี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนก็พูดถึงกันเยอะว่า2คนนี้ไม่น่าจะเล่นด้วยกันได้ เล่นด้วยกันได้ประมาณนึง อาจจะครึ่งชั่วโมง เห็นไหมพอเล่นไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆแผ่วไปเรื่อยๆนั่นก็เรื่องหนึ่ง ไลน์บุก ซาร่าเอกิติเก้กักโปเวียสก็คงจะต้องใช้เวลาที่จะมันต้องให้มันคลิกกันนะเพราะนั้นเนี่ยสมดุลของทีมมันเปลี่ยนไปอันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องสมดุลของทีมเปลี่ยน นะครับ แล้วก็ไลน์ back four ก็ต้องปรับความเข้าใจกันเพราะอย่าลืมว่า ฟานไดกับแบ็กสองข้างยืน เช็คไลน์ล้ำหน้ายังไม่ดีนะครับข้อ3เมื่อมองไปที่มานั่งสำรอง มีแม็กกาฮาวิเอเลียตเคียซ่าคุณก็ไม่ใช้ลิโอเอ็นกูมัวก็ไม่ใช้ หรือว่าจะใช้เจอบอลหมัดหรือยังไง นะก็เป็นศักยภาพแนวลึก มันเหมือนกับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพอซื้อทุ่มซื้อนักเตะมาเยอะแยะเลย200เกือบ300ล้านปอนด์ แต่ทำไม squad depth เนี่ย มันดูน่าเป็นห่วงนะ คุณผู้ชมลองนึกภาพว่า4คนตีจตุรเทพเนี่ยถ้าเล่นไม่ออกโดนเขาอย่างวันนี้เอาไม่ง่ายแต่ดิ้งต่างกันแล้วกัน แล้วยังไงตัวเปลี่ยน นี่คือ3จุดที่ผมมองเห็นนะครับ พอมันมีการเปลี่ยนแปลงซื้อตัวเข้ามาเติมเนี่ยทั้งตั้งแต่หลังมาจนถึงหน้าเนี่ย สมดุลของทีมมันต้องปรับนิดนึง นะครับข้อ2ก็อย่างที่บอกกองหลังตอนนี้ไม่มีแล้วเซนเตอร์เนี่ยมีแค่2คนนี้แล้วต้องปรับตัวกับฟูลแบ็กนะครับเวลายืนเกมรับนะครับไอ้บุกก็ไม่เป็นไรหรอกแต่เวลารับดิใช่ไหม แล้วข้อ3 squad depth นะมันหายไป มันไม่ได้เหมือนแบบ ดูมานั่งสำรองแล้วมันยังน่าเป็นห่วงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นจากเกม Community Shield และจุดโทษก็เรื่องนึงครับจุดโทษผมก็ว่ามัน เขาก็ยิงไม่ดีอย่ามาโทษซาร่าเลยคนของฝั่งพาเลซก็ยิงไม่ค่อยดีแต่โอเคแหละซาร่าเป็นความหวังของลิเวอร์พูลไง ประมาณนั้นนะครับผมไม่ได้สนใจเรื่องจุดโทษเท่าไหร่เนี่ยเอารูปเกมที่มันออกมามันจะเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเจอกับบอร์นมัธในวันศุกร์ซึ่งแม้ว่าจะเสียกองหลังไปยิ่งเสียกองหลังไปเขาก็ต้องยิ่งเล่นให้มันรัดกุมถูกไหมครับ มันจะต้องยิ่งเจออะไรแบบนี้อ่ะก็รอดูว่าการเขาเรียกว่าการเชื่อมต่อระหว่างแนวรุก จะ ดีขึ้นเรื่อยๆหรือไม่แล้วก็ back four จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็สมดุลของทั้งทีมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยเป็นทีมของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยมันจะประสานงานกันอย่างลงตัวลงล็อกมากมากขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับเกมแรกเจอกับบอร์นมัธแล้วก็เปิดหัวเลยทีมแรกนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวเบื้องหลังของลิเวอร์พูลนะครับ ไม่ได้โล่ <laughs> เป็นคริสตัลพาเลซก็ต้องชื่นชมคริสตัลพาเลซด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับเหมือนเดิมมี ช่วงเวลาที่ตลาดซื้อขายนักเตะก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยภาพที่หลายคนก็เอาไปเป็นมีมก็คือ อาร์เน สล็อต จับมือกับมาร์คเกฮีก่อนเกมทุกคนก็เลยไปโอ้โหไปโพสต์กันใหญ่นะครับต่างโซเชียลทางฝรั่งเขานะครับโพสต์กันใหญ่โตเลยว่า มาไหมมาไหม <laughs> ผมว่าก็ไม่ง่ายนะดูแล้วอ่ะประมาณนี้นะครับเจอกันวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ